ตอนที่ 203 การควบคุมโดยสมบูรณ์ คำสี่คำนี้มันน่ากลัวมาก ถ้าเขาได้เจอกับที่หลบภัยที่แข็งแกร่งสักแห่ง เขาจะไม่มีใครต้านทานได้เลย แต่พรสวรรค์นี้ก็มีข้อเสีย คือมีต้นกำเนิดการติดเชื้อได้เพียงหนึ่งเดียว ตัวอย่างเช่น เฉินซวิน ที่เป็นผู้รอดชีวิตที่มีพรสวรรค์ระดับ A ก็ถือว่าเป็นปลาตัวเล็กๆเท่านั้น ถ้าฉันมีพรสวรรค์แบบนี้ ฉันต้องหาคนที่มีพรสวรรค์ระดับ SS มาเป็นต้นกำเนิด แม้แต่ระดับ S ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสนใจเลย ซูยี่พึมพำ จากนั้นเขาใช้ทักษะกับเฉินซวินอีก 2-3 ครั้ง เพื่อตรวจสอบดูว่ายังมีข้อมูลซ่อนเร้นอะไรอีกหรือไม่ ข่าวดีคือไม่พบข้อมูลซ่อนเร้นใหม่ๆบนตัวเฉินซวินแล้ว ข่าวร้ายคือ ขณะที่ซูยี่ตรวจสอบข้อมูลซ่อนเร้นเหล่านี้ซ้ำๆ เขาก็นึกถึงปัญหาหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวก่อน เฉินต้าเฟิงติดเชื้อหรือเปล่า ซูยี่รีบใช้ทักษะกับเฉินต้าเฟิงที่กำลังยึดครองและทำลายที่หลบภัยภายในคฤหาสน์ เมื่อคะแนนเอาชีวิตรอดถูกหัก ข้อมูลของเฉินต้าเฟิงก็ปรากฏขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้อง เขาใช้ทักษะอีกหลายครั้ง และในที่สุดก็พบข้อมูลการติดเชื้อที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลของเฉินต้าเฟิง บนตัวของเฉินต้าเฟิงมีข้อมูลซ่อนเร้นเพียง2อย่าง 1 คือปรสิต และอีกหนึ่งคือโรคระบาดทางวิญญาณ ร่างลูก ให้ตายเถอะ สีหน้าของซูยี่เคร่งเครียดขึ้น เฉินต้าเฟิงติดเชื้อจริงๆด้วย เขาเพิ่งจะติดต่อกับหลิวเหวินป๋อได้ไม่นาน ทำไมเขาถึงติดเชื้อเร็วขนาดนี้ล่ะ ซูยี่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ขมวดคิ้วแน่น เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเชื่อมต่อมุมมองกับหน่วยบุคลากรของซินชางหลายคน เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมกับบุคลากรที่เคยติดต่อกับหลิวเหวินป๋อ แม้ว่าจะทำแบบนี้มันจะสิ้นเปลืองคะแนนเอาชีวิตรอดไปบ้าง แต่ก็จำเป็นเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้น ในที่สุดซูยี่ก็ยืนยันได้ว่าหน่วยบุคลากรหลายคน รวมถึงฉินต้าซานติดเชื้อกันหมดแล้ว มีเพียงทหารรถขนส่งบางคนที่ไม่เคยติดต่อกับหลิวเหวินป๋อเท่านั้นที่รอด บางคนแค่เจอหน้ากันนิดหน่อยก็ติดเชื้อแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ โรคระบาดนี่มันร้ายแรงเกินไปแล้ว ไม่แน่ว่าทั้งเมืองซินชางอาจจะติดเชื้อกันหมดแล้วก็ได้ ความคิดเห็นอันน่าสะพรึงกลัวนี้ผุดขึ้นในหัวของซูยี่ ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพบว่าสมมติฐานนี้อาจจะเป็นไปได้จริง หากพิจารณาจากช่วงเวลาที่หลิวเหวินป๋อเริ่มคลุ้มคลั่งครั้งแรก หรือหลังจากเป็นผู้บัญชาการได้ไม่กี่วัน จนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบครึ่งเดือนแล้ว จากตำแหน่งผู้บัญชาการของหลิวเหวินป๋อ ในช่วงเวลานี้เขาคงได้พบปะผู้รอดชีวิตท้องถิ่นของซินชางมามากมาย ผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งส่วนใหญ่ในเมืองคงติดต่อกับหลิวเหวินป๋อแล้วแน่นอน ไม่ว่าจุดประสงค์ในการติดต่อจะเป็นอะไรก็ตาม แค่มีการติดต่อก็ต้องติดเชื้อแล้วแน่นอน ซูยีเชื่อมต่อมุมมองกับฉินต้าซานซึ่งกำลังรับผิดชอบในการประสานงานช่วยเหลือกับกลุ่มท้องถิ่นของซินชางและสืบสวนกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่อย่างลึกซึ้ง พอดีได้พบกับผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นหลายคน ซูยีก็ใช้ทักษะสุ่มตรวจสอบไปสองสามคนพบว่าพวกเขาเป็นผู้ติดเชื้อจริงๆ นี่ช่างเป็นแผนการที่ยิ่งใหญ่จริงๆ หนึ่งพรสวรรค์ส่งผลกระทบทั้งเมือง คนแข็งแกร่งเกือบทั้งเมืองล้วนแล้วจะเป็นหุ่นเชิดของเขา ซูยี่ขมวดคิ้วแน่น น้ำลึกในซินชางลึกกว่าที่เขาคิดไว้เยอะ มือมืดที่มองไม่เห็นไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วก็ไม่รู้อยู่ไหน เกือบจะควบคุมซินชางได้ครึ่งเมืองแล้ว แค่คนนั้นต้องการเขาก็สามารถเปลี่ยนต้นกำเนิดได้ตลอดเวลา ผลักดันให้สถานการณ์ซินชางเป็นไปในทิศทางที่เป็นเอกภาพ แล้วตัวเองก็ควบคุมอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ตอนนี้ซินชางยังคงวุ่นวาย คงเป็นความตั้งใจของเขา เพื่อดึงดูดความสนใจของคนที่แข็งแกร่งจากภายนอกให้มาสนใจซินชาง เขาโลภมาก เขาต้องการหาต้นกำเนิดที่ดีกว่า ซูยี่สูดลมหายใจลึก ข่าวดีคือเฉินซวินไม่ใช่มือมืดที่มองไม่เห็น เป็นเพียงสื่อกลางของพรสวรรค์เท่านั้น ข่าวร้ายคือมือมืดที่มองไม่เห็นนี้ เขาโชคดีเกินไป ตั้งแต่เริ่มต้นก็ทำให้ผู้บัญชาการซินชางอย่างหลิวเหวินป๋อกลายเป็นต้นกำเนิดการติดเชื้อไปซะแล้ว มีความเป็นไปได้ไหมว่า นอกจากโรคระบาดทางวิญญาณแล้วเจ้าหมอนี่มันยังมีวิธีการอื่นเช่น พรสวรรค์ที่สามารถควบคุมว่าใครจะเป็นต้นกำเนิดการติดเชื้อเริ่มแรกได้อย่างมั่นคง ซูยีครุ่นคิดลึกๆ เขารู้สึกว่าความเป็นไปได้นี้มันสูงมาก แต่ตอนนี้ที่ถึงจุดนี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์แล้ว หลิวเหวินป๋อกลายเป็นไพ่เปิดไปแล้ว ซูยีก็ไม่กล้าแตะต้อง เพราะในผลของโรคระบาดทางวิญญาณเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า หากสิ่งมีชีวิตอื่นมีการติดต่อกับต้นกำเนิดจากระยะไกล ก็มีโอกาสติดเชื้อได้เช่นกัน แม้ว่าโอกาสจะต่ำแต่ก็ยังมีโอกาส ทักษะนี้ยังไม่ควรจะใช้กับหลิวเหวินป๋อ เอ๊ะ แต่การที่ฉันใช้มุมมองของคนอื่นสังเกตหลิวเหวินป๋อ นับว่าเป็นการติดต่อจากระยะไกลหรือเปล่า ซูยี่ไม่แน่ใจ รู้สึกกังวลขึ้นมา รีบใช้ทักษะกับตัวเอง 2-3 ครั้งเพื่อทดสอบ เขาพบผลลัพธ์ที่ซ่อนอยู่ 2-3 อย่าง เกี่ยวข้องกับพรสวรรค์ที่มีอยู่แล้วอย่างปรสิต โชคดี พันธสัญญาผู้อยู่ใต้อาณัติ ยังไม่ได้รับเชื้อ ยังโชคดีไป ซูยี่ถอนหายใจอย่างโล่งอกไม่กล้าประมาท รีบติดต่อเจียงเสี่ยวซีแจ้งในสิ่งที่ค้นพบใหม่ พร้อมกับใช้ทักษะตรวจสอบเจียงเสี่ยวซีหลายครั้ง ผลลัพธ์ค่อนข้างดี เจียงเสี่ยวซีไม่ได้ติดเชื้อ ทำให้ความกดดันในใจซูยี่ลดลงไปครึ่ง หากเจียงเสี่ยวซีและตัวเขาติดเชื้อ นั่นหมายความว่ามือมืดที่มองไม่เห็นมีวิธีให้ต้นกำเนิดฆ่าตัวตายซ้ำๆ เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับซูยี่กลายเป็นต้นกำเนิดใหม่ได้ เมื่อได้ยินข้อมูลล่าสุดที่ซูยี่ชี้แจง เจียงเสี่ยวซีตกอยู่ในความเงียบงันชั่วขณะ เธอดูเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ผ่านไปราว10กว่านาทีเจียงเสี่ยวซีถึงเอ่ยปากพูด นายน้อยคะ จากสถานการณ์ปัจจุบันการติดเชื้อของโรคระบาดทางวิญญาณ น่าจะต้องมีสื่อกลาง สื่อกลางเนี่ยอาจจะเป็นอากาศหรือสายตา และหรือจะเป็นกลิ่นเสียงอื่นๆ แต่มันไม่มีความสามารถในการแพร่เชื้อระยะไกลมาก ไม่สามารถผ่านสื่อกลางหลายชั้นเพื่อแพร่เชื้อได้ นี่คงจะเป็นเหตุผลที่เรายังไม่ได้ติดเชื้อ ดูเหมือนว่าเทพโบราณผู้นี้จะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่ฉันคิดเอาไว้ เจียงเซียวซียิ้มเบาๆ ซูยี่ก็ถอนหายใจ กล่าวว่า นี่เธอยังยิ้มออกมาได้อีกหรอ ถึงเราจะไม่ติดเชื้อ แต่สถานการณ์ก็ไม่น่ายินดีเลย ผู้บริหารระดับสูงที่เราส่งไปส่วนใหญ่ติดเชื้อกันหมดแล้ว พวกเขามีโอกาสที่จะกลายเป็นต้นกำเนิดใหม่ ถ้าเราให้พวกเขากลับมา หากใครสักคนกลายเป็นต้นกำเนิดใหม่ ทั้งจิหลีของเราจะต้องล่มสลาย แต่ถ้าไม่ให้พวกเขากลับมา นั่นเท่ากับมอบกลุ่มลูกน้องดีๆ ให้กับมือมืดที่มองไม่เห็นฟรีๆนะสิ ซูยี่รู้สึกลำบากใจมาก เขาไม่คิดว่าตัวเองจะตกหลุมพรางใหญ่ของซินชาง จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ความผิดที่ซูยี่ประมาท เพราะใครจะคิดว่าจะมีสิ่งอย่างโรคระบาดทางวิญญาณด้วย พรสวรรค์ที่แปลกประหลาดพวกนี้แทบจะป้องกันไม่ได้เลย นายน้อยพูดถูก แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานมากแล้ว เจียงเสี่ยวซีเอ่ยเสียงนุ่มนวล สิ่งที่ไม่รู้ต่างหากที่น่ากลัวที่สุด ไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหน เพียงแค่เข้าใจมัน เราก็สามารถหาจุดอ่อนได้ ซูยี่รีบถามว่า ถ้าอย่างนั้นจุดอ่อนของมันคืออะไร ตอนที่204 ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เจียงเสี่ยวซีส่ายหน้า ให้คำตอบที่ทำให้ซูยี่ผิดหวัง อย่างน้อยตอนนี้ก็ยังสามารถตัดสินใจได้แน่ชัด จากที่เห็นตอนนี้ผลของโรคระบาดวิญญาณ แทบจะแก้ไขไม่ได้เลย แม้ว่าเราจะสามารถเริ่มจากร่างลูกได้ แต่การทำแบบนี้ก็จะเป็นการรบกวนมือมืดที่มองไม่เห็น แค่รบกวนมือมืดที่มองไม่เห็นเขาอาจจะต่อต้านการกระทำของเรา ทำให้เราแพ้ยับเยิน เพราะเขามีอำนาจในการควบคุมต้นกำเนิด ด้วยความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อ และการฟื้นคืนชีพที่น่ากลัวของต้นกำเนิด นี่เป็นการแพร่เชื้อที่แทบจะป้องกันไม่ได้เลย โรคระบาดทางวิญญาณ มันน่ากลัวเหมือนกับโรคระบาดจริงๆ คำพูดของเจียงเสี่ยวซีทำให้ซูยี่ขมวดคิ้วแน่น แม้แต่เธอยังคิดหาวิธีไม่ออก งั้นทีมช่วยเหลือที่ส่งไปซินชางก็ต้องตายหมดนะสิ ซูยี่ให้ความสำคัญกับภารกิจช่วยเหลือที่ได้รับมอบหมายจากเบื้องบนมาก เขาส่งคนไปด้วยทัศนคติที่อยากจะช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว คนที่ส่งไปล้วนแล้วแต่เป็นกำลังหลัก ทั้งทีมช่วยเหลือซินชาง พลังรบของหน่วยบุคลากรทั้งหมดเมื่อรวมกันแล้ว อย่างน้อยก็ต้องเป็น2ใน3กองกำลังทั้งหมดภายใต้การบังคับบัญชาของซูยี่ ถ้า2ใน3กำลังรบต้องสูญเสียข้างนอก ถูกคนอื่นติดเชื้อและควบคุมซูยี่แทบอยากจะตายเลย ความสูญเสียนี้มันมากเกินจะรับไหว นายน้อย ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ฉันก็มีเวลาที่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน เจียงเสี่ยวซีรู้สึกจนปัญญาถอนหายใจเบาๆกล่าวว่า แต่เราก็ไม่ถึงกับตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง จนถึงตอนนี้เรายังไม่ได้เผชิญหน้ากับอีกฝ่ายโดยตรง แม้ว่าอีกฝ่ายจะรู้ตัวบ้างแล้ว แต่เราก็ยังคงอยู่ในสถานะที่กำลังหยั่งเชิง และทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน สถานการณ์ยังมีช่องว่างอยู่ให้หมุนตัว เรายังมีเวลาเตรียมตัว เจียงเสี่ยวซีหยุดชั่วครู่และกล่าวเสียงแผ่วเบาว่า นายน้อย แม้ว่าฉันจะยังคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีไม่ออกชั่วคราว แต่พบรายละเอียดบางอย่างที่ทำให้ฉันครุ่นคิด ซูยี่กล่าวว่า รายละเอียดอะไร นายน้อยคะ ในข้อมูลซ่อนเร้นบนตัวเฉินซวินมีอยู่ข้อหนึ่งคือ ความสนใจของเทพโบราณที่กล่าวถึงการกัดกร่อนจิตใจ เจียงเสี่ยวซีค่อยๆเอ่ย เมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมที่คลุ้มคลั่งของหลิวเหวินป๋อหลายครั้ง การกัดกร่อนจิตใจคงเป็นต้นเหตุของการฆ่าคนอย่างคลุ้มคลั่ง ผลของการกัดกร่อนจิตใจของต้นกำเนิดจะแรงกว่า ส่วนของร่างลูกก็จะอ่อนกว่า แต่ถึงอย่างนั้นฉันคิดว่านี่คงเป็นการทรมานที่คนธรรมดาไม่อาจจะต้านทานได้ เฉินซวินสามารถต้านทานได้ จึงดึงดูดความสนใจของเทพโบราณ ในนี้มันจะต้องมีรายละเอียดที่ถูกมองข้าม ทำไมผู้ติดเชื้อคนอื่นๆ ถึงไม่ได้รับความสนใจจากเทพโบราณล่ะ เจียงเสี่ยวซีหรี่ตาลงเล็กน้อย ถ้าบอกว่าเฉินต้าเฟิงและคนอื่นๆเพิ่งจะติดเชื้อเร็วๆนี้ ยังไม่ทันจะเผชิญกับการกัดกร่อนจิตใจ และผู้ติดเชื้อคนอื่นๆล่ะ ผู้รอดชีวิตท้องถิ่นที่ติดเชื้อเมื่อนานแล้วล่ะ พวกเขาเคยเผชิญหน้ากับการทรมานการกัดกร่อนจิตใจไหม พวกเขาไม่ได้รับความสนใจจากเทพโบราณ นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้ต้านทานผลของการกัดกร่อนจิตใจหรือเปล่า หรือว่าพวกเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับการทรมานจากการกัดกร่อนจิตใจเลย เพราะถ้าคนมากมายขนาดนี้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง หรือมีอาการทางจิตพร้อมกัน คงจะปิดบังไว้ได้ยาก เจียงเสี่ยวซียิ้มขึ้นมาทันทีกล่าวว่า คงไม่ใช่ว่าผู้ติดเชื้อทั้งเมืองอดทนได้ขนาดนั้น สามารถร่วมมือกันปิดบังความลับขนาดใหญ่นี้ได้หรอกนะคะ ก็มีเหตุผลนะ ดวงตาซูยี่เป็นประกาย เขาพึมพำ แต่วินาทีต่อมาน้ำเสียงซูยี่ก็เปลี่ยนไปแปลกประหลาดขึ้นมา เซียวซี เธอเคยบอกว่าอย่าดูถูกศัตรู ทุกอย่างก็มีความเป็นไปได้ ถ้าพวกเขาร่วมมือกันทั้งเมืองเพื่อปิดบังความลับเรื่องการกัดกร่อนจิตใจจริงๆล่ะ ฮะ เจียงเสี่ยวซีชะงักกับคำถามของซูยี่ เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง นี่ ถ้ามันเป็นแบบนั้น งั้นนายน้อย เรายอมแพ้กันเถอะค่ะ เจียงเสี่ยวซีสูดลมหายใจลึกๆ พูดอย่างกลั้นหัวเราะไม่อยู่ว่า ผู้รอดชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ในซินชางต้องไม่ต่ำกว่า100,000 คนแน่ คน100,000 คนต้านทานการทรมานจิตใจพร้อมกัน แถมยังร่วมมือกันฆ่ากันเองอย่างลงตัว เพื่อแสดงละครให้คนนอกดู นายน้อยค่ะ นายน้อยคิดว่ามันมีโอกาสนี้มากแค่ไหนกันเชียว เจียงเสี่ยวซีรู้สึกจนปัญญา การที่คุณชอบเรียนรู้มันก็เป็นเรื่องดี แต่บางครั้งความคิดมันก็ล้ำเกินไปหน่อย ดูเหมือนโอกาสจะต่ำมากจริงๆแหละซูยี่ตระหนักว่าความเป็นไปได้นี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เขาลูบหัวตัวเองและหัวเราะกล่าวว่า เธอพูดต่อเถอะ ถ้าพวกเขาไม่มีความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือกันทั้งเมือง แล้วนั่นมันบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกว่าผลของการกัดกร่อนจิตใจที่แท้จริงไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจตอนนี้ เจียงเสี่ยวซีถอนหายใจกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ที่คน100,000คนจะทนต่อการทรมานจิตใจได้ แต่ทั้งเมืองไม่มีร่องรอยการคลุ้มคลั่งเป็นกลุ่ม แสดงว่าอาการคลุ้มคลั่งจากการล่มสลายทางจิตใจไม่ใช่การกัดกร่อนจิตใจ เพราะตามตรรกะพื้นฐานที่ว่าข้อมูลของระบบจะไม่โกหก อันดับแรกก็ต้องยืนยันว่าข้อมูลซ่อนเร้นที่คุณตรวจพบระบุอย่างชัดเจนว่าร่างลูกจะถูกกัดกร่อนจิตใจ ดังนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันที่ข้อมูลระบบและสถานการณ์จริงขัดแย้งกัน จำเป็นจะต้องเป็นสถานการณ์จริงที่เราเข้าใจผิดและตีความผิด ซูยี่พยักหน้าอย่างเห็นด้วย เธอพูดมามีเหตุผล นี่เป็นรายละเอียดที่ถูกมองข้ามไปจริงๆ ระบบนั้นทรงพลังมาก แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นกฎที่ตายตัว ไม่ต้องการโกหกเรา เมื่อความจริงขัดแย้งกับระบบ แสดงว่าเราเข้าใจผิด ถึงแม้ว่าการแสดงออกของการกัดกร่อนจิตใจจะไม่ใช่อาการคลุ้มคลั่ง รายละเอียดนี้สำคัญกับเรามากขนาดนั้นเลยเหรอ ซูยี่ถามอย่างสงสัยแล้วก็ถามอย่างถ่อมตนว่า หมายความว่า อาการคลุ้มคลั่งของหลิวเหวินป๋อมีเบื้องหลังซ่อนอยู่ ดังนั้นเราควรจะสืบหาสาเหตุที่แท้จริงของอาการคลุ้มคลั่งของเขาเพิ่มเติมใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ เจียงเสี่ยวซีส่ายหน้าเตือนซูยี่ว่าประเด็นสำคัญของปัญหายังคงอยู่ที่เฉินซวิน ที่คุณพูดก็ถูก แต่คุณไม่สามารถเสี่ยงสืบสวนหลิวเหวินปอได้ ได้แต่ต้องเริ่มจากเฉินซวินที่ค่อนข้างปลอดภัยกว่า สิ่งที่เรารู้เฉินซวินต้านทานการกัดกร่อนจิตใจได้ ดังนั้นเขาต้องรู้ว่าการกัดกร่อนจิตใจคืออะไร แล้วถ้าวิเคราะห์จากข้อมูลซ่อนเร้นที่คุณตรวจพบ ก็ไม่ยากที่จะเห็นว่าการกัดกร่อนจิตใจน่าจะเป็นวิธีการสำคัญในการเปลี่ยนต้นกำเนิด หรือควบคุมต้นกำเนิด ไม่ว่ามันจะหมายถึงอะไร อย่างน้อยการกัดกร่อนจิตใจก็สำคัญมาก เจียงเสี่ยวซีรีตาลงเล็กน้อยและพูดเสียงเรียบว่า และวิธีที่เฉินซวินใช้ต้านทานการกัดกร่อนจิตใจ นั่นคือกุญแจสำคัญในการแก้ไขสถานการณ์ ให้ตายเถอะ ดวงตาซูยี่เป็นประกาย เขารู้สึกเหมือนหมอกในใจพลันสลายหายไป เสี่ยวซี เธอเก่งจริงๆ แค่รายละเอียดเล็กๆนิดเดียว เธอสามารถวิเคราะห์จนพบวิธีการแก้ไขสถานการณ์ได้ ก็ยังไม่แน่ว่าจะแก้ไขได้นะคะ เจียงเสี่ยวซีรู้สึกจนปัญญา ยังมีข้อมูลที่ไม่รู้อีกมาก ข้อมูลสำคัญหลายอย่างยังไม่สามารถยืนยันได้ ได้แต่ต้องเริ่มจากจุดนี้ก่อน ถึงอย่างไรเฉินซวินจะสำคัญแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่ากับต้นกำเนิด และต้นกำเนิดก็ไม่สำคัญเท่ากับมือมืดที่มองไม่เห็นอยู่ดี เจียงเสี่ยวซียังคงระวังและใจเย็น แต่ยิ่งเธอเป็นแบบนี้ ซูยี่ก็ยิ่งรู้สึกผ่อนคลาย ดูสิ ที่ปรึกษาสาวของเราเก่งจริงๆ แม้แต่ทางเดินที่ยากที่สุด เธอยังหาทางออกได้ ตอนนี้เหลือเพียงปัญหาสุดท้าย จะทำยังไงให้เฉินซวินเปิดเผยความลับเกี่ยวกับการกัดกร่อนจิตใจออกมา โดยที่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั้นไม่รู้ตัว ตอนที่ 205 การที่ทำให้คนเปิดปากพูดความลับแบบนี้ออกมาเอง คงยากมากเลยนะ ซูยี่ถอนหายใจพึมพำคำนวณ โดยปกติในสถานการณ์แบบนี้ การข่มขู่และการล่อลวงเป็นวิธีการที่ดีที่สุด แต่เฉินซวินเป็นคนฉลาด การล่อลวงก็คงจะไม่เป็นผล แล้วถ้าใช้วิธีข่มขู่สำหรับผู้ที่มีพรสวรรค์ที่ฉลาด การข่มขู่ที่ดีที่สุดคืออะไร คือการทำลายที่หลบภัยของเขา ตัดรากถอนโคนการดำรงชีวิตของเขาในวันสิ้นโลก ดวงตาซูยี่เป็นประกาย มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของเขา เดี๋ยวก่อนเสี่ยวซี เราสามารถส่งคนไปทำลายที่หลบภัยของหลิวเวินปอได้นี่ ไม่ว่าหลิวเวินปอจะมีพรสวรรค์อะไรอยู่บนตัว ก็แค่ทำลายที่หลบภัยของเขา ทุกภัยคุกคามก็จะหมดไป ซูยี่พบสิ่งสำคัญที่ตัวเองมองข้าม ที่หลบภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดของผู้มีพรสวรรค์ทุกคน เงื่อนไขของระบบก็คือ ผู้ใช้พรสวรรค์จะต้องมีที่หลบภัย ผู้รอดชีวิตที่สูญเสียที่หลบภัย พรสวรรค์ทั้งหมดของตัวเองก็จะหายไปด้วย แม้แต่ระบบที่คนอื่นใส่ให้กับพวกเขาก็จะหายไปด้วย ตรงจุดนี้ซูยี่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ในแผนการทำลายและปรับปรุงที่หลบภัยรวมที่ดำเนินการในจินหลิง ผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับต่ำหลายคนเข้าร่วมโครงการปรับปรุง ยอมให้ซูยี่ทำลายที่หลบภัยของตัวเองโดยสมัครใจ และหลังจากที่ทำลายที่หลบภัยของพวกเขา ผลของพันธสัญญา ผู้อยู่ใต้อานัตที่พวกเขามีก็จะหายไปพร้อมกัน พวกเขาต้องได้รับที่หลบภัยใหม่ แล้วทำพันธสัญญาผู้อยู่ใต้อานัตกับซูยี่อีกครั้ง ถึงจะได้รับผลลัพธ์ของพันธสัญญาอิ่มท้องอีก จากจุดนี้ซูยี่มั่นใจได้เลยว่า เพียงแค่ทำลายที่หลบภัยของหลิวเหวินปอได้ อะไรก็ตามที่เรียกว่าโรคระบาดทางวิญญาณที่เทพโบราณใส่เข้ามา มันก็จะสลายไปหมด ไม่ว่าจะยุ่งยากแค่ไหน เราก็คว่ำโต๊ะแม่งเลย ทำไมฉันเพิ่งจะนึกได้ตอนนี้นะ สมกับที่ว่าคนเราไม่ควรจะคิดมากเกินไปหรือซับซ้อนเกินไป จะมองข้ามวิธีแก้ปัญหาง่ายๆไปเยอะเลย ซูยี่รู้สึกเสียดายนิดหน่อย แต่ก็ยังทันเวลา เสี่ยวซี ฉันจะส่งคนไปทำลายที่หลบภัยของหลิวเหวินป๋อเดี๋ยวนี้ ฉันต้องหาคนสอบถามก่อนว่าที่หลบภัยของหลิวเหวินป๋ออยู่ไหน เขาเป็นผู้บัญชาการของซินชาง ที่อยู่ของที่หลบภัยไม่น่าจะเป็นความลับ ก่อนที่ซูยี่จะพูดจบ เจียงเสี่ยวซีพูดแทรกเสียงแผ่วเบาว่า นายน้อย ฉันลองแล้วเมื่อวานค่ะ ซูยี่ชะงักแล้วถามว่า ลอง ลองอะไร เมื่อวานฉันส่งคนไปหาที่หลบภัยของหลิวเหวินป๋ออย่างลับๆแล้ว และให้ทหารอยู่ข้างในนานถึง30นาที เจียงเสี่ยวซีหยุดชั่วครู่ถอนหายใจกล่าวว่า ตามประสบการณ์ที่ผ่านมา แม้ว่าผู้ถูกทำลายจะอยู่ในสถานะอิสระ เราไม่สามารถทำลายมันด้วยการยึดครองที่หลบภัยโดยตรง แล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนที่เกี่ยวข้องปรากฏขึ้น นายน้อยเมื่อวานคุณได้รับข้อความแจ้งเตือนที่เกี่ยวข้องไหมคะ ไม่นะ ฉันไม่ได้รับเลย ซูยี่สูดลมหายใจลึกๆ ส่ายหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉย เขารู้คำตอบแล้ว ทีมช่วยเหลือจินหลิงเพิ่งมาถึงซินชางเมื่อวาน แม้จะลงมือกับสมาพันธ์วีรบุรุษ แต่ก็ไม่ได้ทำลายที่หลบภัยในสมาพันธ์วีรบุรุษ ซูยี่ไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือนที่เกี่ยวข้องเลยทั้งวัน และตอนนี้เมื่อรวมกับสิ่งที่เจียงเสี่ยวซีพูด ถ้าเธอส่งคนไปหาที่หลบภัยของหลิวเหวินป๋ออย่างลับๆ และพยายามทำลายมันแล้ว แต่ซูยี่ไม่ได้รับข้อความแจ้งเตือน มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว นั่นเป็นที่หลบภัยปลอม แค่บ้านธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ที่หลบภัยของหลิวเหวินป๋อ เจียงเสี่ยวซีพูดเสียงแผ่วเบาว่า ข่าวแพร่ข่าวปลอม ให้คนท้องถิ่นในซินชาง แต่ซ่อนที่หลบภัยที่แท้จริงเอาไว้ คนคนนี้ระมัดระวังตัวมาก ถ้าเราค้นหาทั่วเมืองอย่างเอิกเกริก อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม น้ำเสียงเจียงเสี่ยวซีสงบนิ่ง หัวใจของซุยค่อยๆจมดิ่งลง หลิวเหวินป๋อคนนี้ยังซ่อนไพ่ใบสุดท้ายเอาไว้ ฉันคิดว่าหาวิธีแก้ปัญหาได้แล้ว ไม่คิดว่าเธอจะลองดูแล้ว ซูยี่สูดลมหายใจลึกๆ พลางฝืนยิ้มส่ายหน้าว่า ถ้าสามารถทำลายที่หลบภัยทั้งเมืองได้ ก็อาจจะส่งผลถึงที่หลบภัยของหลิวเหวินป๋อ ช่างเถอะ ฉันไม่ควรจะคิดแบบนี้ ซูยี่ส่ายหัว สถานะของเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เขาทำแบบนั้น เขาถือธงแห่งความชอบธรรม มีความสะดวกที่มาพร้อมกับความชอบธรรม ก็ย่อมมีข้อจำกัดที่มาพร้อมกับความชอบธรรมด้วย ทีมช่วยเหลือจินหลิง ชูธงช่วยเหลือ และต่อต้านภัยพิบัติ แล้วกลับมาทำลายที่หลบภัยผู้รอดชีวิตทั่วทั้งเมืองซินชาง เรื่องแบบนี้ดูยังไงก็ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ซูยี่ไม่มีทางทำแบบนั้น นายน้อยไม่ต้องกังวลมากค่ะ เราแค่ต้องรู้ข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเฉินซวินก็พอแล้ว เจียงเสี่ยวซีหยุดชั่วครู่แล้วเตือน แม้ว่าเฉินซวินจะไม่ยอมบอกก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างที่เราทำก็เพื่อยืนยันว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือใคร หรือผู้ที่ถูกต้อง คือหาวิธีแก้ปัญหาโรคระบาดทางวิญญาณ นายน้อยคะ แค่จับประเด็นของปัญหาได้ การตัดสินใจของนายน้อยก็ชัดเจนไม่ผิดพลาด เจียงเสี่ยวซีดูเหมือนจะไม่มีวันตื่นตระหนกน้ำเสียงของเธอยังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม ฉันรู้ ซูยี่สูดลมหายใจลึกๆ พยักหน้าแรงๆ สายตาของเขาจับจ้องไปยังเฉินต้าเฟิงอีกครั้ง ตอนนี้เฉินต้าเฟิงลืมตาขึ้นมาแล้ว ฟื้นจากสภาวะนั่งสมาธิ ลุกขึ้นแล้วทำอะไรบางอย่างกับอากาศที่ว่างเปล่าตรงหน้า เสร็จแล้ว เฉินต้าเฟิงปรบมือทุกคนมองขึ้นมา เห็นแสงสีทองที่พร่าเลือนไหลผ่านผนังของคฤหาสน์หลังนี้อย่างรวดเร็ว ราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะสลายไป คนที่มีประสบการณ์ต่างรู้ว่านี่คือปรากฏการณ์บางส่วนที่ที่หลบภัยถูกทำลาย บางครั้งแทบจะสังเกตไม่เห็น ยินดีด้วยแข็งแกร่งขึ้นอีกนิดแล้วนะ ลู่เหนียนซินยิ้มกรุ้มกริ่ม ลุกขึ้นเดินไปหาเฉินต้าเฟิง เขาไม่สนใจเศษซากร่างกายในแอ่งเลือดใต้เท้า เฉินต้าเฟิงเกาจมูกสีหน้าเย็นชากล่าวว่า นี่เพิ่งจะเริ่มต้น วันนี้เรายังมีงานต้องทำอีกเยอะ ไปกันเถอะอย่าได้เสียเวลาเลย เฉินต้าเฟิงโบกมือให้สัญญาณทุกคนตามเขาออกไป ไม่มีใครกล้าไม่เชื่อฟัง เฉินซวินก็ก้มหน้าเดินตามหลังไปติดๆ ภาพเฉินต้าเฟิงสังหารหมู่พวกติดอาวุธในคฤหาสน์ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเฉินซวินราวกับเป็นฝันร้าย เล่นซ้ำไม่หยุดนับตั้งแต่วันสิ้นโลก เฉินซวินได้เห็นความน่าเกลียดของมนุษย์มาก็ไม่น้อยในเมืองซินชาง เขาเคยสัมผัสกับการทรยศการฆ่า ได้เห็นเรื่องชั่วร้ายมามากมาย แต่เขาไม่เคยเห็นคนแบบเฉินต้าเฟิงมาก่อน เฉินต้าเฟิงฆ่าคนไม่เหมือนกำลังทำเรื่องชั่วร้าย แต่กลับเหมือนกำลังเหยียบมดตาย ท่าทางของเขาเย็นชาเกินไป สูงส่งเกินไป ราวกับเขาดูหมิ่นสรรพสิ่งมีชีวิต การฆ่าคนสำหรับเขาดูเหมือนจะง่ายดายราวกับการกินข้าวดื่มน้ำ ไม่ใช่เพื่อความสุข ไม่ใช่เพื่อความพึงพอใจ ดูเหมือนจะเป็นแค่อยากจะฆ่าล้วนๆ เฉินซวิน เฉินต้าเฟิงที่เดินนำหน้าอยู่ดันหยุดกระทันหัน หันมามองเฉินซวินที่อยู่ด้านหลัง เฉินซวินหยุดฉับพลันตอบรับโดยอัตโนมัติพลางมองขึ้นมา ครับ ผมอยู่นี่ เขาเห็นเฉินต้าเฟิงยืนอยู่หน้ารถจิ๊ปทหาร มือจับที่ประตู แต่ไม่ได้ขึ้นรถ เพียงแต่มองเขาด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ หัวหน้าเฉินมีอะไรจะสั่งหรือเปล่า หัวใจเฉินซวินเต้นระทึก พยายามข่มความไม่สบายใจที่ผุดขึ้นมา พยายามทำให้เสียงของตัวเองราบเรียบและสงบ ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ดูว่านายตามมาทันไหม เฉินต้าเฟิงส่ายหัวเขาเปิดประตูรถ พยักหน้าให้เฉินซวินกล่าวว่าขึ้นรถเถอะ ครับ ขอบคุณครับหัวหน้าเฉิน เฉินซวินพยักหน้าอย่างสุภาพ กำลังจะยกเท้าขึ้นรถ แต่กลับได้ยินเสียงเฉินต้าเฟิงดังแผ่วเบาข้างหูว่า เฉินซวิน นายอยู่ที่ไหน ฮะ เฉินซวินเกือบสะดุดแทบจะล้มเขารีบทรงตัว ตอบกลับโดยอัตโนมัติว่า ก็อยู่ที่สมาพันธ์วีรบุรุษนะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ ฉันหมายถึงที่หลบภัยน่ะ เฉินต้าเฟิงส่ายหน้าพูดเสียงเรียบว่า ที่หลบภัยของนายน่ะอยู่ไหน